สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ Destiny Talk นะคะ เดินทางมาถึงตอนสุดท้ายแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกดวงชะตาของ 3 ราศีสุดท้ายกัน ได้แก่ ชาวราศีมังกร ราศีกุม และราศีมีนค่ะ แน่นอนว่าเราจะยังคงพูดถึงอิทธิพลของดาวเสาร์และพระราหูที่ส่งผลชัดเจนตั้งแต่วันที่ 23 สิงหาคม 2568 เป็นต้นไปค่ะ มาดูกันเลยค่ะว่า ดวงชะตาของทั้ง 3 ราศีจะเป็นอย่างไรบ้าง ชาวราศีมังกร ชาวราศีมังกรเป็นผู้ที่มีความอดทน มีความรับผิดชอบ และมีความมุ่งมั่นสูง เป็นคนที่มีระเบียบวินัย และชอบการวางแผนในทุกๆเรื่องเลยค่ะ การงาน ตั้งแต่วันที่ 23 สิงหาคม 2568 เป็นต้นไป อิทธิพลดาวเสาร์จะส่งผลในภพสหัชชะ คือเพื่อนฝูง การเดินทาง ซึ่งจะทำให้การงานมีความจริงจังและมั่นคงมากขึ้นนะคะ คุณอาจได้รับความไว้วางใจจากผู้ใหญ่ ให้รับผิดชอบโปรเจกต์สำคัญ ที่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง การสื่อสาร หรือการทำงานร่วมกับผู้อื่นค่ะ การเงิน ด้านการเงินในช่วงนี้มีแนวโน้มที่จะมีรายได้ที่มั่นคง และมีรายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่อง แต่อาจมีรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง การศึกษา หรือการลงทุนระยะยาวที่ต้องใช้ความรอบคอบสูงค่ะ ความรัก ความสัมพันธ์ในช่วงนี้ค่อนข้างราบรื่นและมั่นคงสำหรับคนโสดอาจมีโอกาสได้พบกับคนที่มีลักษณะจริงจังในความสัมพันธ์ ส่วนคนมีคู่ ความสัมพันธ์จะแน่นแฟ้นขึ้น และอาจมีการวางแผนอนาคตร่วมกันค่ะ สุขภาพ ควรดูแลสุขภาพให้แข็งแรงอยู่เสมอ โดยเฉพาะเรื่องความเครียดที่สะสมจากการทำงานหนัก ควรหาเวลาพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ โชคลาภ มีโอกาสได้รับโชคลาภจากการทำงานหนักและความพยายามของตนเอง หรือจากความสำเร็จในเรื่องการลงทุนที่ได้วางแผนไว้ สรุปคำทำนาย การงานมีความมั่นคงและก้าวหน้ามากขึ้น มีโอกาสได้ทำงานร่วมกับผู้อื่น การเงิน รายได้มั่นคง แต่มีรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง ความรัก ความสัมพันธ์ราบรื่นและมั่นคง คนโสดมีโอกาสพบคนจริงจัง สุขภาพ ควรระวังความเครียดสะสมจากการทำงานหนัก โชคลาภ โชคลาภมาจากการทำงานหนักของตนเอง ชาวราศีกุม ชาวราศีกุมเป็นผู้ที่มีความคิดสร้างสรรค์ เป็นนักคิดนอกกรอบ และมีอุดมการณ์สูง เป็นคนรักอิสระและชอบการเปลี่ยนแปลงค่ะ การงานตั้งแต่วันที่ 23 สิงหาคม 2568 เป็นต้นไป อิทธิพลดาวเสาร์จะส่งผลในภพพันธุ นั่นคือ ครอบครัวที่อยู่อาศัย ซึ่งจะทำให้การงานมีความจริงจังและมั่นคงมากขึ้นนะคะ คุณอาจได้รับความไว้วางใจจากผู้ใหญ่ ให้รับผิดชอบโปรเจกต์สำคัญที่เกี่ยวข้องกับที่อยู่อาศัย หรือการทำงานร่วมกับครอบครัวค่ะ การเงิน ด้านการเงินในช่วงนี้มีแนวโน้มที่จะมีรายได้ที่มั่นคง และมีรายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่อง แต่อาจมีรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง การศึกษา หรือการลงทุนระยะยาวที่ต้องใช้ความรอบคอบสูงค่ะ ความรัก ความสัมพันธ์ในช่วงนี้ค่อนข้างราบรื่นและมั่นคง สำหรับคนโสดอาจมีโอกาสได้พบกับคนที่มีลักษณะจริงจังในความสัมพันธ์ ส่วนคนมีคู่ ความสัมพันธ์จะแน่นแฟ้นขึ้น และอาจมีการวางแผนอนาคตร่วมกันค่ะ สุขภาพ ควรดูแลสุขภาพให้แข็งแรงอยู่เสมอ โดยเฉพาะเรื่องความเครียดที่สะสมจากการทำงานหนัก ควรหาเวลาพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ โชคลาภ มีโอกาสได้รับโชคลาภจากการทำงานหนักและความพยายามของตนเอง หรือจากความสำเร็จในเรื่องการลงทุนที่ได้วางแผนไว้ สรุปคำทำนาย การงานมีความมั่นคงและก้าวหน้ามากขึ้น มีโอกาสได้ทำงานร่วมกับครอบครัว การเงิน รายได้มั่นคง แต่มีรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง ความรัก ความสัมพันธ์ราบรื่นและมั่นคง คนโสดมีโอกาสพบคนจริงจัง สุขภาพ ควรระวังความเครียดสะสม โชคลาภ โชคลาภมาจากการทำงานหนักของตนเอง ชาวราศีมีน ชาวราศีมีน เป็นผู้ที่มีความอ่อนโยน มีจินตนาการสูง และมีจิตใจที่เมตตา เป็นคนรักความสงบ และชอบที่จะหลีกเลี่ยงความขัดแย้งค่ะ การงาน ตั้งแต่วันที่ 23 สิงหาคม 2568 เป็นต้นไป อิทธิพลดาวเสาร์จะส่งผลในภพวินาศนะ นั่นคือ ความลับ ความเสียหาย ซึ่งอาจทำให้การงานมีความท้าทายมากขึ้น คุณอาจจะต้องเจอกับปัญหาที่ไม่คาดคิด หรือความล่าช้าจากระบบและกฎระเบียบ ควรระวังการสื่อสารที่ผิดพลาดที่อาจนำไปสู่ความขัดแย้งนะคะ การเงิน ด้านการเงินในช่วงนี้ควรระมัดระวังเป็นพิเศษ มีเกณฑ์ที่จะมีรายจ่ายที่เพิ่มขึ้นจากเรื่องที่ไม่คาดคิด ควรวางแผนการเงินอย่างรอบคอบและหลีกเลี่ยงการกู้ยืมเงินค่ะ ความรัก ความสัมพันธ์ในช่วงนี้อาจไม่ราบรื่นเท่าที่ควร ควรใช้ความเข้าใจและเปิดใจคุยกันมากขึ้นเพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้ง สำหรับคนโสด ควรระวังคนที่มีลักษณะไม่ชัดเจน หรือคนที่เข้ามาในชีวิตเพื่อผลประโยชน์ค่ะ สุขภาพ ควรดูแลสุขภาพให้แข็งแรงอยู่เสมอ โดยเฉพาะเรื่องความเครียดที่สะสมจากการทำงานหนัก ควรหาเวลาพักผ่อนและทำกิจกรรมที่ผ่อนคลาย เพื่อลดความเครียดนะคะ โชคลาภ โชคลาภในช่วงนี้ไม่เด่นชัดนัก โชคอาจจะมาจากการทำงานหนักและความพยายามของตนเอง มากกว่าที่จะมาจากเรื่องเสี่ยงโชคค่ะ สรุปคำทำนาย การงานมีความท้าทายมากขึ้น ควรระวังความล่าช้าและปัญหาที่ไม่คาดคิด การเงินควรระมัดระวังการใช้จ่าย มีเกณฑ์รายจ่ายที่เพิ่มขึ้น ความรัก ความสัมพันธ์ไม่ราบรื่นเท่าที่ควร คนโสดควรระวังคนที่มีลักษณะไม่ชัดเจน สุขภาพ ควรดูแลสุขภาพกายและใจให้ดี ระวังความเครียดสะสม โชคลาภ โชคลาภมาจากการทำงานหนักของตนเอง และทั้งหมดนี้ก็คือดวงชะตาของชาวราศีมังกร กุม และราศีมีน ในช่วงครึ่งปีหลัง 2565 นะคะ แล้วพบกันใหม่ใน Destiny Talk ตอนหน้า สวัสดีค่ะ